การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ตั้งอยู่เลขที่ 10 หมู่ที่ 12 ถนนนาเชือกพยัคฆภูมิพิสัย ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดย นายสมคิดสิทธิสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ และมีฝ่ายบริหารดังต่อไปนี้ 1. นางสาวจันเพ็ญทองดวง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ 2. นางสาวไผ่ล้อมบุษมงคล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ 3. นายนิยัน ถาแสง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน 4. นายวัชรพงษ์ นวรัตน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความหลากหลาย มุ่งให้ผู้เรียนได้ฝึกฝน ค้นหา และพัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาบูรณาการจัดการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติ และจัดการศึกษาตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพอย่างยั่งยืน โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานตามประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ 1 การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการจัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสิ่งแวดล้อมภายในให้แสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ จัดกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความยึดมั่นต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง และนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น การจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การฝึกอบรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การทำงาน สามารถเลี้ยงดูตนเอง และครอบครัวตามโครงการแนะแนวอาชีพ โครงการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานพยาบาล การทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก รวมถึงการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นพลเมืองดี มีความกระตือรือร้น สนใจต่อการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสถานศึกษา เช่น โครงการเลือกตั้งกรรมการสภานักเรียน โครงการ1ห้องเรียน1ประชาธิปไตย จึงส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยรวมของผู้เรียน มีผลการประเมินในปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 มีร้อยละค่าเฉลี่ย ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ด้าน ที่เพิ่มสูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 0.47 จากปีการศึกษาที่ผ่านมา และมีผลการประเมินคุณภาพอยู่ในระดับดีเยี่ยมทุกด้าน ประเด็นที่ 2 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตย โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการออกแบบ พัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น หน้าที่พลเมือง และต้านทุจริต โดยบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ผ่านการทำกิจกรรมในชั่วโมงโฮมรูม เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จึงส่งผลให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อชาติ บ้านเมือง รู้และเข้าใจถึงวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ประวัติศาสตร์ชาติไทย และการปฏิบัติตนในสังคมอย่างมีความรับผิดชอบ และส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ในภาพรวมอยู่ในระดับ 3 ขึ้นไป ประเด็นที่ 3 ปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ พัฒนาครูให้สามารถใช้สื่อ นวัตกรรม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับเนื้อหา และพัฒนาการของผู้เรียน โดยครูในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้นำกระบวนการ PLC มาใช้ประโยชน์เพื่อการวางแผนในการพัฒนาสื่อ และนำนวัตกรรมที่ได้ไปใช้สู่ชั้นเรียน เช่น การนำนวัตกรรม KWL Plus GPAS 5 Step การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบร่วมมือ การพัฒนาสื่อผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ มาใช้ในการออกแบบและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน นอกจากนี้ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา สภาพสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงการสะท้อนปัญหาการใช้หลักสูตร และร่วมกันออกแบบและพัฒนาหลักสูตรมาโดยตลอด จึงส่งผลให้ผลการประเมินการใช้หลักสูตรในปีการศึกษา 2565 และ 2566 พบว่ามีค่าเฉลี่ยความพึงพอใจต่อหลักสูตรอยู่ในระดับที่เพิ่มสูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 92.4 ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ส่งเสริม สนับสนุน ให้คณะครูจัดการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย ตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียน โดยพัฒนาให้มีห้องสมุดที่มีความพร้อม ครบครัน ทันสมัย อีกทั้งยังมีการจัดโครงการรักการอ่าน โครงการกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ค้นหาตนเอง ผ่านการทำกิจกรรมที่สนองต่อพหุปัญญา จากผลการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้การดำเนินการโครงการรักการอ่านของโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ปีการศึกษา 2565 และ 2566 มีการเข้าใช้บริการที่เพิ่มสูงขึ้น และมีความพึงพอใจต่อการใช้ห้องสมุดอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.28 และมีผลการประเมินความพึงพอใจ ต่อการเข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด คิดเป็นร้อยละ 83.24 ประเด็นที่ 5 การส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมความสามารถของนักเรียน ตามความถนัด ความสนใจ และศักยภาพของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โดยผลการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่น 4 ดาว ในระดับประเทศ ประเด็นที่ 6 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ตระหนักถึงความสำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียน และเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้รับการจัดการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน มุ่งบริหารจัดการชั้นเรียน ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และพัฒนาตามความต้องการอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล ตลอดจนการให้บริการสื่อการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวก ให้กับนักเรียนที่มีความต้องการ นอกเหนือจากนักเรียนปกติ โดยการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม มีการนำเอากระบวนการ PDCA มาใช้ในการดำเนินการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมคัดกรองการอ่านออกเขียนได้ การคัดกรองภาวะความบกพร่องของผู้เรียน โดยสถานศึกษามีการติดตาม ดูแล เอาใจใส่ และให้ความสนับสนุน เช่น สื่อ อุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงและเรียนรู้ได้อย่างเท่าเทียมกับผู้เรียนอื่นๆ ประเด็นที่ 7 การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการของนักเรียน โดยสถานศึกษาได้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มีหลักสูตรที่ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ ดนตรี นาฏศิลป์ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ สถานศึกษาจึงมีการดำเนินกิจกรรมอย่างหลากหลาย และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ และเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีวิชาการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินการดังกล่าว จึงส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลในหลากหลายเวทีทักษะทางวิชาการ เช่น รางวัลการแข่งขันทดสอบวัดคุณภาพทางการศึกษา และผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 โดยโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้เข้าร่วมทั้งสิ้น 110 กิจกรรม โดยผลการแข่งขันพบว่า โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลเหรียญทองจำนวน 91 กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ 82.73 ประเด็นที่ 8 การส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ดำเนินการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม เชือกโมเดล ได้รับการพัฒนาโดยใช้วงจรปฏิบัติการ PDCA โดยในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการติดตาม ช่วยเหลือ เยียวยา และกำหนดระเบียบการปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอยู่ในสถานศึกษาได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข จึงส่งผลให้ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับเขตตรวจการที่ 12 นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ และเข้าร่วมโครงการสุขาดีมีความสุข เพื่อสนองนโยบายของสพฐ นักเรียนที่เข้าใช้บริการห้องสุขา มีความพึงพอใจต่อโครงการคิดเป็นร้อยละ 80 ประเด็นที่ 9 การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้ดำเนินการส่งเสริม เพิ่มโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียน โดยมีกระบวนการพิจารณาคัดกรองนักเรียนที่มีความยากจนและด้อยโอกาส และมอบทุนกสศให้กับผู้ปกครองและนักเรียน โดยนักเรียนโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ได้รับการจัดสรรทุนการศึกษาในปีการศึกษา 2566 รวมทั้งสิ้น 216 คน รวมกว่า 324,000 บาท นอกจากนี้ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ยังได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สท.ร่วมใจ พาน้องกลับมาเรียน และดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ดูแล และติดตามผลการเรียน ศูนย์ รมศ ของนักเรียน โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 6 จบการศึกษา โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีอัตราการจบคิดเป็นร้อยละ 87.33 ประเด็นที่ 10 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์มีการจัดประชุม อบรม เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตามวิชาชีพ ความถนัด ความสามารถ ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ และมีสมรรถนะที่สำคัญต่อการพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้มีและเลื่อนวิทยฐานะในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลงานเพื่อพิจารณารับรางวัลในรายการต่างๆ เช่น รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลคุรุสดุดี นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2565 และปีการศึกษา 2566 ข้าราชการครูได้รับการเลื่อนวิทยฐานะในระดับที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ 15 เราพร้อมที่จะพัฒนาการศึกษาให้มีความเสมอภาค เท่าเทียม ให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ปลอดภัย โดยมีบุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ความสามารถ สู่การสร้างโอกาส และพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า วิชชาจรณสัมปันโน มีความรู้ควบคู่คุณธรรม